ชิฟฟ่อนใบเตยที่บอกไปตอน เที่ยง ชิฟฟ่อนใบเตยอร่อยมาก อร่อยมาก กำลังกลับบ้านครับทุกคน อยากกินอีกชิ้นอะแต่พอเถอะเนาะ อร่อยมาก กำลังกลับบ้านกันหรือเปล่าคะทุกคน ตอนนี้หมิวเพิ่งทำงานเสร็จกำลังกลับบ้าน วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับบ้านเวลานี้ Very good very good มืดไหม มันลงหัวแสง นี่แล้วกัน ไฟหน้า ทำตามสัญญาว่าจะมาไลฟ์หลังจากจบงานวันนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ แบตหนูเหลือ 30% หนูก็จะอยู่ได้แค่แป๊บเดียว เพราะว่า เก็บแบตโทรศัพท์ไว้เผื่อแบบมามีโทรมาว่าใกล้ถึงยัง จะให้ทำกับข้าวหรือยัง วันนี้ไปทำบางอย่างมาที่แบบ แต่หนูลงสตอรี่ไปแล้ว ไปทำบางอย่างมาที่สนุกมาก แล้วก็วันนี้ได้เล่นกับแฮมสเตอร์ด้วย จริงๆแล้วอ่ะ fun fact รู้ไหมแฮมสเตอร์เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกในชีวิตหมิวเลยอ่ะหมิวเคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาเยอะมาก เริ่มจากแฮมสเตอร์ โอ้ย เริ่มจากปลา ปลาเสร็จ แฮมสเตอร์ เม่น เต่าญี่ปุ่นที่ตัวเล็กๆอ่ะ เต่าญี่ปุ่น แล้วก็ชินชิล่า แล้วก็ค่อยเป็นพาดี้โทบี้ These are all my pets. แต่หมิวว่ามีแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งที่รักที่สุดเลยนะ แต่ว่าตั้งชื่อว่า Crazy งงปะ แต่น้องตุยอ่ะ น้องตุยเพราะว่าแบบ หมิวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นยังเด็กอยู่ แต่ว่าก็เลี้ยงเขาดีนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีน้องก็แบบ แข็งไปเลยอะช็อก ตอนนั้นแบบร้องไห้ traumatize หนักมาก แล้วก็ชินชิล่าหมิว หมิวตั้งชื่อว่าไข่ตุ๋น แล้วก็ตัวที่สองชื่อว่าไข่ตุ๋น the second งงปะ ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ ไม่รู้มันชินไปแล้วอะเหมือนไข่ตุ๋นแรกอะมันแบบ มันทำให้หมิวเศร้าเกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดถึงมันใช่ไหม ก็เลยตั้งตัวสองเป็นชื่อเดิม งง ตอนเด็ก อะไรก็ไม่รู้ Xin chào, hola, ni hao. Xin chào, hola, ni hao. อุ้ยไลฟ์หลุดไหมไม่หลุด อยู่ดีพี่เต้ยก็โทรมา ทุกคนช่วยบอกพี่เต้ยดีทีว่ามิวไลฟ์อยู่มิวตัดสายพี่เต้ยไปเมื่อกี้ I was just saying that I had two hamsters before and two chinchillas, and I named them the same name for chinchilla because the first one didn't never mind. I don't want to say it. It's my soft spot. But I was talking about my pets, my previous ones. แสงมันน้อยด้วย โอ้ยเธอ หนูอยากเช็คไลน์ที่พี่เต้ยส่งมาแต่ว่า How's your day? วันของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ สภาพก็อาจจะมอมๆนิดนึงนะ ใต้ตาดำมากเลย โอ้ วันนี้มาถ่ายอยู่ไกลอะ แบบไกลมาก แต่ว่า ใกล้ <laughs> เหนื่อยอะ อยากนอน จะไปอ่านคอมเมนต์ เปิดไฟอีกอันหนึ่งแล้วกัน Hola, me llamo Miu. ¿Cómo estás? อยู่ดีก็ energy แบบ drop แต่กินชิฟฟ่อนไปแล้ว จริงๆ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะ alert ทุกคนได้กินชิฟฟ่อนหรือยัง พอมิวบอกทุกคนใช่ไหมมิวก็รีบไปซื้อเลย วนไปซื้อชิฟฟ่อน ไม่สิมิวซื้อชิฟฟ่อนก่อนที่จะมาไลฟ์ก็เลยบอกทุกคนว่าให้ไปกินร้านนี้ ชิฟฟ่อนรสใบเตย ตอนเด็กที่กินได้วันละ 4-5 ชิ้นเลยอะโตมาแล้วแบบเราจะเรียนรู้คำว่า <gasps> มันเกินไปนะ มิวชอบมากคือความสุขเลยอะ ปกติเวลานี้เป็นเวลาที่หมิวจะแบบได้นอน เป็นเวลานอนชั่วคราวก่อนถึงบ้าน เพราะว่าเราก็จะได้ไม่ต้องบ่นรถติดใช่ไหม ตื่นมาก็ถึงบ้านแหละ อะไร เฮ้ย เมื่อกี้มิวเห็นคอมเมนต์อันหนึ่งตลกแล้วมิวอยากขึ้นไปดูเกี่ยวกับอะไรอะ แมวเต่าสารพัดสิ่ง หาไม่เจอแล้วอะ It's gone ยังไม่เช็ดมือเลย เช็ดมือก่อน ฮึบ โลกมันเอียงไปแล้ว Everyone is saying, can I have Lena? Can I date Lena? Can I have Lena? Oops. Sorry, not sorry. She's mine. Ha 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 ha. Good luck to everyone. You can fight for her, but Guys, my battery is running out. I have like 20 something percent left. 25% left. It's a good number, 25. It's our birthday. Birth date. I might go soon, but I'll just stay here for a little more. มิวจะอยู่กันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าแบตเหลือ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วมิวเป็นคนที่ห่วงแบตเชื่อป่ะ fun fact อีกอย่างหนึ่งคือมิวเป็นคนที่ห่วงแบตมาก คือแบบถ้าสมมติว่าแบตมิวเหลือ 50อะแปลว่าแบบโอ๊ยมิวเริ่มหายใจไม่ออกแล้วเริ่มแบบสมมติว่าใครจะแบบว่าเอาไปถ่ายรูปเอาไปทำอะไรก็จะไม่ไม่ไม่แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้ว That is why นะคะมิวพก power bank ติดตัวและพกสายชาร์จแบบเสียบปลั๊กตลอดมิวจะต้องมีเสียบสายเสียบปลั๊กไว้ทุกที่ไม่รู้อะคือที่ของเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะมิวเป็นคนที่บ้าของมากมิวจะเป็นคนที่ ลืมเลยพูดอะไรเมื่อกี้มิวพูดอะไร What did I say? โอเคมิวพูดว่ามิวเป็นคนที่หอบของเยอะมากเวลามิวไปทำงานไปกองถ่ายหรือว่าไม่ว่าจะไปไหนก็ตามคือเอาง่ายๆเมื่อไหร่ที่ออกจากบ้านอะมิวเหมือนแบบไปต่างจังหวัดตลอดเวลาเพราะของมิวจะเต็มรถไม่ว่าจะเป็นของกินไม่ว่าจะเป็นของใช้ต่างๆมิวจะมีเพราะมิวคิดไว้เสมอว่าแบบเผื่อไว้ดีกว่าขาด ไม่ชอบความรู้สึกที่แบบเวลาต้องการอะไรแล้วมันไม่มีอะนึกออกเปล่าแล้วที่บ้านเรามีครบทุกอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของตลอดมันก็แบบเปลืองเงินใช่ไหมเราก็จะเน้นพกทุกอย่างออกมาจากบ้าน และหมิวเป็นคนที่ชอบพกพวกอาหารออกมาจากบ้านเพราะบางครั้งแบบหมิวไม่รู้ว่าเราทำงานกี่โมงหรือว่า เวลาบางครั้งอาจจะคลาดเคลื่อนได้อะไรเงี้ยหมิวก็จะไม่ปล่อยตัวเองหิวอะ เราก็จะมี lunch box lunch bag whatever ติดตัวตลอด ถ้าไม่มีเป็น actual meal ก็จะแบบพกพวกผลไม้ หรือว่า snacks ต่างๆ เออหมิวเป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองแบบว่า ดี มันเล่นอะไรอ่ะ มันมีเล่นเกมในนี้ได้ด้วยนะเนี่ย ไลฟ์กาซาพารวยคืออะไรอ่ะ ภารกิจรุ่นอ๋อไม่ใช่อยากนึกว่ามันจะเป็นแบบเล่นเกมในไลฟ์ได้ รถติดอ่ะ รถติดนะ อุ้ยสิวขึ้น มาละ1เม็ด I'm going home. I'm on my way home. Okay. I have to go now. I don't want to go, but my phone is dying. คือตอนนี้เหลือ 20% แล้วมิวรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว My phone is dying. Guys, bye bye. I'll come live again soon. Maybe, maybe with the one and only Lelina Stewart next time. Bye guys.